อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนเข้าหาดเราต้องทำการแลกบัตรก่อนเข้าหาดนะครับ ก่อนเข้าหาดนะครับ ให้เพื่อนๆแวะซื้อบัตรด้วยนะครับ 50 บาทต่อคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกทหารเขาจะบอกทางอีกทีหนึ่งครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพอบอีกแล้วนะครับ วันนี้พอดก็จะพาไปเที่ยวทะเลกันนะครับ นี่ตอนนี้ถึงแล้ว แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ตามไปดูกันเลย
หาดทรายแก้วนะครับ ก็อยู่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ห่างจากสวนนงนุชมาหน่อยหนึ่งครับ เพื่อนๆที่จะมาพักนะครับ สามารถนำเสื่อนำของมาทานเองได้นะครับ ที่นี่แต่ระวังลิงนิดนึงนะครับ อย่าเอาของวางไว้หลังกระบะรถนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาในการตั้งแคมป์นะครับ ที่นี่เขาก็จะมีจำหน่ายเป็นพวกเปลนะครับ หรือว่าอาหารต่างๆ มีจำหน่ายให้ทุกอย่างเลยครับ ที่นี่นะครับมีที่จอดรถค่อนข้างเยอะเลยครับ เพื่อนๆสามารถหาที่จอดรถได้เลย แต่ข้อแม้นะครับ ระวังลิงด้วยที่นี่ลิงเยอะมากจริงๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้นำชุดมานะครับ หาซื้อได้เลยครับ ที่นี่มีจำหน่ายครับ ระหว่างนี้นะครับผมก็กำลังรออาหารอยู่นะครับ เพราะว่าสั่งอาหารเอาไว้เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันครับ ราคาอาหารแอบแรงนิดนึงนะครับ เพื่อนๆคนไหนสามารถนำอาหารมาจากที่บ้านได้ แนะนำให้เอามาจากที่บ้านนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าหาดให้เพื่อนๆแวะเซเว่นซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำโค้กมาให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์จานชามช้อนส้อมคือเตรียมมาให้ครบเลยครับ แต่เพื่อนๆคนไหนไม่สามารถนำมาได้ก็ที่นี่ก็มีจำหน่ายเหมือนกันครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในหาดเลยครับ ดูจากภาพนะครับ น้ำทะเลค่อนข้างใสมากๆเลยวิวสวยด้วย เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการน้ำทะเลที่สะอาดสะอาดแนะนำมาที่นี่เลยครับ อากาศค่อนข้างเย็นแล้วครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการบรรยากาศที่สงบๆนะครับ ทะเลสวยๆทรายสวยๆ น้ำใสๆนะครับ ผมแนะนำที่นี่เลยครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลย มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยครับ
สำหรับหาดทรายแก้วนะครับ ที่นี่ค่อนข้างที่บรรยากาศจะสวยมากเลยครับ แล้วก็ดู บริเวณโดยรวมของหาดนะครับ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆด้วย ลมเย็นสบายครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะฮะก็ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับ มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลย นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ส่วนใหญ่อะจะมีชาวต่างชาติเยอะมาก แต่ วันนี้ถือว่าเงียบครับ วันนี้เป็นวันปกตินะ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมานะครับ ก็อยู่ที่สัตหีบเขาเรียกอะไรอะตรงมาเรื่อยๆตาม Google Map มา ไม่ไกลมาก เลยสวนนงนุชมานิดนึง ก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ แต่ที่เนี้ย จะมีค่าบริการในการเข้าด้วยนะ 50 บาท ก็ยังไงก็เพื่อนๆมาลองเที่ยวดูนะครับ ที่นี่ทะเลสวยมากๆเลยครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
สำหรับห้องน้ำที่นี่นะครับพอถือว่าไม่โอเคเลยครับ อยากให้ปรับปรุงตรงนี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาใช้บริการรบกวนให้ดูเกี่ยวกับความสะอาดของห้องน้ำด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะ